สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆชาว ยูทูบ ทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ยูทูบ สมบัติดั้มซิ่งพี่น้อง มาเมื่อนี้พาพี่พี่น้องมาชมทีมงานทรัพย์สถิตนะครับ เป็นงานถ้อยนะครับมื่อนี้ร้อยเที่ยวพี่น้อง หนึ่งร้อยเที่ยว อ่า ถมทีนะครับ ทางบ้านหนองกรุงเฮานี่ล่ะพี่น้องห้านบังไฟบ้านหนองกรุงหมู่ห้านะครับตำบลภูเงินอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้อยู่กับเจ้าโกเบนะครับ ร้อยยี่สิบนะมักทรีขีดสามขีดหนึ่ง <laughs> ขีดหนึ่งนะครับโอ้ ลงหน้าลงหลัง เอาเดก้านะครับร้อยเก้าสิบห้าแรงมา ปลาสุกสัน อ่ะจัด เป็นขั้นแรกนะครับแหก งานมือนี่ สีวิไลทั่ว เออ อ่าแลนบ่ไกลพี่น้อง ประมาณจัก สี่ห้าร้อยเมตรเนาะครับ น่าจะมีสองคันครับมือนี้แลนรถดำเฮา นะครับ สมอครับเดก้านะครับ อ่าผู้เบาอาด โกเบ ร้อยยี่สิบนะครับขีดหนึ่ง เสียเล็กเป็นโชเฟอร์เองครับ ซี บี ดี หนึ่งครับ สี่สูบ Direct Injection Turbo นะครับ ร้อยยี่ น้ำหนักสิบสองตันพี่น้องตัวนี้ แปดสิบห้าแรงมากครับ สมอนะครับ เอโอเจ็ดสี่ครับร้อยเจ็ดสิบห้าแรงมา เป็นงานเที่ยวพี่น้องมื้อนี้ งานถมทีนะครับหนึ่งร้อยเที่ยว จัดไปครับ เมื่อนี้เมื่อวานนี่ฝนตกพี่น้อง แต่ก็บ่เป็นอุปสรรคนะครับเพราะว่าดินทราย แล่นขึ้นมานี่ก็เป็นลูกรังแล้วพี่น้อง ที่เสี่ยเหล็กเองครับ อ่ะไปแล้ว สมองกันนะครับ โอ้โหมีหมองลบอยู่ <laughs> วานบ่มีหมองลบเว้ย จำแล้วนะครับสำหรับเจ้าโกเบตัวนี้ เอามาใหม่ๆก็รู้สึกว่าสิป่วย ป่วยดุป่วยบ่อยนะครับ อ่าเสี่ยเหล็กก็ต้องจัดเบิดไปหลายบาทครับ จัดใหม่ อันใดบ่ดีนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว บ่มีปัญหาอย่างแล้วพี่น้อง อืม หรือว่า เครื่องยนต์นะครับ เปลี่ยนแหวนเปลี่ยนลูกสูบเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็ถือว่าโอเคครับบาทนี้ ฝนตกเมื่อวานเนาะครับแต่ว่าก็บ่ถือก็ว่าแรงกระดอกกระเดียพี่น้อง อ่า เป็นรุ่นนี้เป็นรุ่นประหยัดพี่น้อง สำหรับเจ้ามาที่ร้อยยี่นะครับ เป็นเครื่องไดเรก พอดีละพี่น้องซ้ำนี่ตักใส่รถดำนะครับ ลอกให้ลอกหน้านะครับ ใบแท็กนี่ห้าสิบเส้นนะครับ ใส่รูเลอร์รองรับการกระดกหกลูกพี่น้อง จะเลี่ยหนึ่งโตนะครับ ปั๊ม เจ สาม วี หกสาม ยูตานิ เก่านอกญี่ปุ่นครับตัวนี้ โทรศัพท์ control มีเรียบร้อยนะครับ ไฟฟ้าเต็ม แอร์เย็นครับเสี่ยเหล็กจัดไหม เย็นเจี๊ยบครับแอร์หนาวเลย อ่ามานี่ มีรถดำสองคันพี่น้อง พองานกะบ่หลายนะครับร้อยเที่ยว แล่นบ่ไกลพร้อมพี่น้องน่าจะเสร็จนะครับมือเดียว เด็กก็อันนี้ปลาสุขสันต์นะครับศรีวิไลทั่ว ร้อยเก้าสิบห้าแรงมาครับ โอ้ วันนี้อากาศรู้สึกว่าสีร้อนพี่น้อง อ่าแดดเปรี้ยงๆเลยครับ สามโมงครึ่ง สามโมงเช้านะครับสามโมงสามโมงครึ่ง อ่าทีมงานทรัพย์สถิตนะครับมื่อนี้ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องผู้เข้ามาติดตามมาชม เป็นกำลังแรงใจให้ สมบัติดั้มซิ่ง ได้เฮ็ดคลิปมาฝากพี่ฝากน้องเรื่อยๆครับ อ่า มื่อนี้ก็อยู่ทางบ้านหนองกุงนะครับตำบลภูเงินอำเภอเสรภูมิเฮา งานเที่ยวนะครับถมทีหนึ่งร้อยเที่ยวครับ มื่อนี้ทีมงานทรัพย์สถิตจัดไป น่าจะเสร็จนะครับรถดำสองคัน เพราะว่าแลนบ่ไกลครับ สี่ห้าร้อยเมตรพี่น้อง มื่อนี้เป็นอย่างนอคือเว่าผิดเว่าถูกแต่นอมื่อนี้ อ้าย อ่านิ่มๆพี่น้องนิ่มๆอ่า เปลี่ยนเฟืองท้ายมาใหม่นี่โชว์โชว์เฟืองท้ายใหม่บ่ฮะ อ่า อ่ะ เอาเดี๋ยวมื้อนี้สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ลากันสักนี้ละพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าพอกันไหมพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณพี่น้องผู้เข้ามาติดตามมาชม ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคหวานหมานลำลำรวยๆมีเงินทองกันใส่กันหลายๆพี่น้อง สวัสดีครับ